สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการตามติดชีวิตสามีญี่ปุ่น วี เอส ภรรยาคนไทยค่ะ กับอ้อมเช่นเคยนะคะ ที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการอัปเดตใหม่ๆค่ะ ง่ายๆเพียงแค่คุณคลิก หรือว่ากดคำว่าติดตามนะคะ เวลาอ้อมมีการแจ้งจะมีการไลฟ์สดที่จะมีการ คิว แอนด์ เอ กันต่อหน้าเลยนะคะ สดๆผ่านหน้าจอนะคะ เราก็จะมีการอัปเดตคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจนะคะ ลงไปให้ทางเพื่อนๆได้เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็เข้ามาฟังข้อมูลจากอ้อม แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้วันนี้เป็นเรื่องที่สังคมไทยหรือว่าสังคม YouTube นะคะ สาวชาวโซเชียลจะให้ความสนใจนะคะ ก็คืออ้อมจะมาพูดถึงเรื่องเซ็กของผู้ชายญี่ปุ่นนะคะ คืออ้อมจะลงหัวข้อไปว่าเรียกว่าเซ็กเนี่ยผู้ชายญี่ปุ่นไม่ได้เป็นคนบ้าเซ็กขนาดนั้นเนาะโอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะโอเคมาเข้าเรื่องกัน อ้อมอยากเรียกว่า เรียกว่าอยากจะมาแชร์นะคะ แชร์ในความคิดเห็นในมุมของอ้อมละกัน ในส่วนของมุมมองการมองเรื่องเซ็กกับผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ชายญี่ปุ่นเขาไม่ได้เป็นคนบ้าเซ็กนะคะ คือเขาจัดอยู่ในกลุ่มที่ปกติทั่วไปนะคะ ดีไม่ดีอ้อมเชื่อว่าผู้ชายไทยอ่ะ ขอพูดตรงๆแล้วกัน หื่นมากกว่าผู้ชายญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะคะ แต่สิ่งที่สังคมไทยเราหรือว่าคนในประเทศเราอะค่ะ มองว่า เอ๊ะ ทำไมกับคนญี่ปุ่นเนี่ย เขามีอุปกรณ์นะ เขามีอุปกรณ์เซ็กทอยนะ มีอุปกรณ์เสริม มีนู่นนี่นั่นนะ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกคนจำมาจาก เอ วี นะคะ หรือว่าพูดตรงๆก็คือหนังโป๊นั่นเองนะคะ การที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เขามีการผลิตหรือว่าสร้างหนังโป๊ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าประเทศเขาเนี่ยเปิดกว้าง เปิด เปิดกว้างเรื่อง เรื่องการเรียกว่าเรื่อง เรื่องเซ็กเหล่านี้ค่ะ ก็คือเขาไม่ได้มีการปิดนะคะ ดีไม่ดีเนี่ยก็คือการมีเซ็กกันเนี่ย ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย อ่า เรียกว่ามันอยู่ที่การตกลงกันระหว่างคนสองคนนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นที่ยอมรับกันกับประเทศเขาอยู่แล้ว มันไม่เหมือนผู้ อ่า สังคมไทยนะ อ้อมว่าสังคมไทยจริงแล้วเนี่ย บางทีก็มีเซ็กที่ อ่า แปลกหรือว่าพิสดารก็มีอาจจะมี มีไม่ ไม่แพ้ไปกว่าประเทศญี่ปุ่นเลย เพียงแต่ว่าประเทศไทยเราอะ คือเรียกว่าปิด ปิดกั้นเรื่องเซ็กพวกนี้นะคะ ไม่มีการไม่ให้เปิดเผยออกมาเยอะนะคะ แล้วก็มองดูเหมือนจะเป็นการผิดกฎหมายไปด้วยนะคะ แล้วก็เรียกว่าอะไรอะ อ่ ความคิดคนไทยคือการเปิดเผยเรื่องเซ็กอย่างเงี้ยเซ็กหรือว่าเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องลามกเรื่องสกปรกนะคะซึ่งไม่ควรเอามาเปิดเผยต่อที่สาธารณชนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างจากประเทศญี่ปุ่นถ้าใครเคยไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะหรือว่าเคยเข้าไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะบางพื้นที่นะคะก็จะมีการแบบว่าขายพวกคุณไปดูเถอะพวกหนังสือโป๊พวกอะไรเนี่ยเขาขายแบบเปิดเผยเลยนะคะหรือไม่คุณ search ดูอินเทอร์เน็ตอะลองดูสิ เอ วี ญี่ปุ่นอะคือมีการอัปเดตใหม่ๆตลอดเพราะว่าเขาบางทีอะเขาแทบที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ชนชาติประเทศเขาเนี่ยเรียกว่า ให้มีเซ็กกัน กันเยอะขึ้นเพื่อที่จะ เรียกว่าสามารถพูดตรงๆเหมือนสามารถผลิตผลิตลูกผลิตหลาน ให้กับประเทศญี่ปุ่นได้เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนประเทศญี่ปุ่นอ่ะคนอัตราการแก่หรือว่าการชราของคนอ่ะเริ่มมีสูงเริ่มมีเยอะขึ้นแต่อัตราการเกิดมันน้อยลง มันเกิดจากความเครียดความเครียดทางสังคมนะคะเครียดจากที่ทำงานนะคะปัญหาในชีวิตนะคะแม้แต่เรียกว่าบางคนถึงขั้นแบบเป็นจิตก็มีมันก็เลยทำให้คนเนี่ยกลัวการมีครอบครัวนะคะบางคนมีครอบครัวก็ต้องแยกกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอแยกกันไม่มีครอบครัวปุ๊บเนี่ย ผู้ชายก็อยู่กับผู้ชายผู้หญิงก็อยู่กับผู้หญิงมันก็เลยทำให้แบบว่าการเกิดมันน้อยลงเขาก็เลยไปเพิ่มการเปิดกว้างเรื่องเซ็กให้มันเยอะขึ้นนะคะมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะส่วนความคิดเห็นนะคะอ้อมขออนุญาตอ่านเนาะอ้อมไปอ่านเจอมานะคะในง่ายๆในพันทิปแหละอ้อมก็ไปอ่านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีท่านหนึ่งนะคะที่แบบว่าเออให้แสดงความคิดเห็นออกมาเหมือนกันแต่อ้อมคร่าวๆเนาะเขาก็เอ่อมองว่าอ่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือเปิดกว้างนะคะแล้วก็ยอมรับการมีอะไรกันกันก่อนแต่งงานคือยอมรับกันได้ได้มากกว่าสังคมไทยสังคมไทยคือเหมือนกับจะต้องแบบ มีการแต่งงานก่อนนะ ไม่โอเคนะถ้าเกิดว่าอยู่ก่อนแต่งอะไรเงี้ยแต่ว่าต่างจากสังคมญี่ปุ่นที่มีการคุยกันมากกว่าคือระหว่างคนสองคนนะคะแล้วก็เรียกว่าสังคมเขาเปิดกว้างนะคะเรื่องเซ็กพิสดารอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้แบบว่าเออ คนไทยเรามองคนญี่ปุ่นอะ แบบว่าเออ ถ้าเกิดคบกับผู้ชายญี่ปุ่นแล้วเนี่ย เขาจะเป็นอย่างใน เอ วี ที่เราเคยเคยพบเห็นไหมเขาจะมีอุปกรณ์อย่างนั้นหรือเปล่าลองดูสิอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ่ออ้อมบอกตรงๆเลยนะคะคือไม่มี ไม่มีแบบนั้นไม่มีแบบในใน เอ วี หรอกค่ะเขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายปกติที่ เหมือนผู้ชายไทยทั่วไปเนาะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยบางทีผู้ชายไทยอาจจะมีเยอะกว่าด้วยซ้ำเรื่องเรื่องการมีเซ็กอะไรเงี้ยค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะทุกคนอ้อมอยากให้ทุกคนลองเปรียบเทียบดูเนาะว่า เซ็กระหว่างผู้ชายญี่ปุ่นกับผู้ชายไทยเป็นยังไงก็ลองลงใต้คอมเมนต์ดูนะคะนอกเหนือจากสิ่งที่อ้อมพูดเนาะแต่ว่าอ้อมอยาก ทุกให้ให้ทุกคนละกันที่เข้ามาฟังอ้อมอย่ายึดติด กับ ความคิดของ ตัวเองว่าผู้ชายญี่ปุ่นอ่ะจะแปลกพิสดารอุปกรณ์เยอะเหมือนใน เอ วี อันนี้ไม่ใช่ confirm นะคะไม่มีไม่มีแน่นอนนะคะ แต่ว่าผู้ชายญี่ปุ่นก็อีกแหละมันก็มีหลายประเภทแตกต่างกันไปแล้วแต่นิสัยนะคะแต่สิ่งที่อ้อมพบเจอคือไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะไม่แน่สิ่งที่คุณพบเจอก็อาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้ลองมาแชร์กันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ